ใช่ไหมครับ มันคือ bokeh ที่จะมีในสมาร์ทโฟนราคาประมาณหมื่นกลางๆหมื่นปลายๆ ตัวนี้หมื่นเดียวได้ bokeh แบบนั้นมาด้วย เนี่ยเป็น realme UI Gen ใหม่เลยนะครับเวอร์ชัน12 โอ้สวยมากนะครับ เนี่ยดูผ่านกล้องนี้แบบ ไม่สามารถถ่าย 4K ได้นะครับ เอ้ย นี่มันปี 2022 แล้วนะโอ้เฮ้ยกล้องดีนะเนี่ย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ กลับมาเจออีกครั้งกับการ แกะกล่องสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากแบรนด์ realme ที่เขาส่งมาให้เราได้ลองเล่นนะครับก่อนที่จะเปิดตัวในไทยเนี่ย ประมาณครึ่งเดือน เราเองก็ไม่รู้นะครับว่าเข้าไทยเนี่ยราคาจะเป็นเท่าไหร่นะครับขออนุญาตอ้างอิงราคาจากเมืองนอกก่อนแล้วกันเนาะ realme ที่เราจะมาแกะกล่องวันนี้นะครับจะมีทั้งหมด 2 รุ่นนะครับขอบคุณ realme ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ชมทุกคนที่กดเข้ามาตอนนี้ใกล้จะ 500,000 subscribe แล้วนะครับสำหรับช่อง Tump Yung ขอบคุณ realme นะครับที่เมตตากรุณาส่งมาให้แต่ว่าบอกก่อนนะครับจะส่งมาก่อนส่งมาหลังไม่มีผลใดๆกับการรีวิวโอเคไหมข้างหน้าผมตรงนี้นะครับเป็น realme 9 Pro แล้วก็ realme 9 Pro Plus หน้าตาตัวกล่องก็จะคล้ายๆกันนะครับสเปคบางอย่างก็คล้ายกันนะครับแต่ว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยนะครับอย่างเช่นตัว CPU อย่างเงี้ยก็คนละค่ายนะครับทำมาเพื่อการเล่นเกมก็จะมาอยู่ที่ตัว 9 Pro ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเอาไปใช้งานเรื่องของตัว 5G หรือว่าจะเป็นการถ่ายรูปก็จะไปอยู่ที่ตัว 9 Pro Plus นะครับเดี๋ยวเอาไปใช้งานจริงก่อนนะครับอันไหนดีอันไหนแย่เดี๋ยวเรามาซัดกันนะครับแล้วก็ผมดูสเปคในต่างประเทศมาแล้วนะครับเพราะว่าเปิดตัวในต่างประเทศก่อนเนาะก็มีหลาย ๆ อย่างที่ผมชอบแล้วก็หลาย ๆ อย่างที่ผมไม่ชอบเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันในเรื่องนี้ด้วยนะเอาเป็นว่าผมจะแกะตัว realme 9 Pro ก่อนเดี๋ยวให้ดูหน้าตาตัวกล่องก่อนแล้วกันนะครับ realme 9 Pro นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของปี 2022 ราคาในต่างประเทศแล้วก็ในบ้านเราเนี่ยผมไม่รู้นะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้เปิดตัวเนาะตรงนี้นะครับก็จะมีโลโก้คำว่า 5G อยู่นะครับซึ่งก็โลโก้ไซส์เนี้ยแล้วก็ดีไซน์แบบนี้จะคล้ายๆกับ realme GT Neo 2 สังเกตดูได้เลยว่าหน้าตาตัวกล่องเขาเปลี่ยนไปนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะดูแบบเรียบๆกว่านี้อันนี้จะดูแบบ racing มากขึ้นนะครับลายกล่องก็เปลี่ยนไปด้านล่างก็จะมีขอบสีดำมาแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี realme ที่เป็นสีดำนะครับกล่องสีเหลืองฝั่งนี้ก็จะเขียนว่า realme 9 Pro 5G นะครับตรงด้านหลังนะครับก็จะเป็นจุดเด่นของเขานะครับตรงนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาก็จะเป็นตัว CPU นะครับตัวนี้จะให้ CPU มาเป็น Snapdragon 695 ซึ่งเขาบอกว่าแรงขึ้นกว่าเดิมประมาณ 15% เทคโนโลยีการผลิตแบบ 6 นาโนเมตรนะครับแรงแล้วก็ประหยัดพลังงานแล้วก็รองรับ 5G ด้วยผมไม่เคยเล่นนะนี่เป็นตัวแรกนะครับถัดมาก็จะเป็นตัวหน้าจอครับหน้าจอตัวนี้เขาให้หน้าจอมาเป็น120 Hz นะครับเป็นหน้าจอแบบ Smooth Display ก็คือจอตัวนี้นะครับมันจะเหมาะสำหรับการเล่นเกมเพราะว่าตัว refresh rate สูงถือว่าสูงมากนะครับสำหรับจอตัวนี้แต่ว่ายังเป็น panel แบบ IPS อยู่นะครับขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันด้วยนะแล้วก็ ตัวกล้องครับมีกล้องมาให้ทั้งหมด 3 ตัวนะครับเป็น 64 ล้าน Nightscape Camera หรือว่าเป็นกล้องที่เหมาะสำหรับการถ่ายกลางคืนเขาว่าอย่างนั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับรุ่นน้องอย่าง 9 Pro เนี่ยได้แบตเตอรี่ที่เยอะกว่าเป็น 5,000 มิลลิแอมป์รุ่นที่ผมได้มาเนี่ยเป็นสี Aurora Green นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวมาแกะดูกันเนาะแล้วก็ตัว RAM ROM ที่ได้มาครับเป็นรุ่น RAM 8 ROM 128 กิกนะครับประมาณนี้นี่คือสเปคแล้วก็หน้าตาตัวกล่องแบบคร่าวๆเดี๋ยวมาแกะดูกันดีกว่าว่าเป็นเยี่ยงไรบ้าง เข้าเนื้อปะวะ <laughs> คือผมแกะเข้าเนื้อเข้าไปหลายรอบแล้วนะครับจนหลังๆมาเขาเริ่มไม่ค่อยอยากจะส่งมาให้ละขอบคุณrealmeประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นไงโบบาไปทีหนึ่ง บอกว่าตะกี้เจ็บนิ้ว <laughs> โอเค อ่ะสูงต่ำเชี่ยโคตรแน่นอ่ะให้ดูมือสั่นเลยอ่ะโอ้โหหนาวครับเอ้าไม่ใช่เฮ้ welcome to realme family นะครับนี่เป็นไงก็เป็นปกติของเขาครับกูว่าแล้วไง <laughs> กูว่าแล้วไงแกะผิดฝั่งค่อยแกะฝั่งนี้ขอโทษ realme ด้วยครับไม่เคยกลับไปสภาพ 100% สักกล่องอันนี้เคสที่เขาให้มานะครับก็จะเป็นเคสสีชาดเป็นเอกลักษณ์ของเขานะสีเขาจะมักจะเป็นสีนี้อยู่แล้วนะครับถ้าเป็นรุ่น Pro ตัว plate ของกล้องเนี่ยนะครับตัวนี้จะพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆนะปกติเนี่ยตรงเลนส์กล้องถ้าเป็นเคสปกติทั่วไปเนี่ยเขาจะแกะทะลุไปเลยเพื่อว่าให้มันออกมาทั้งยวงตัวนี้มีการเว้าเฉพาะแค่ส่วนที่ต้องรับภาพเท่านั้นนะครับซึ่งมีส่วนช่วยให้ protect เลนส์กล้องข้างหลังอ่ะได้ดีขึ้นสแกนนิ้วนะครับซึ่งก็เป็นสแกนนิ้วที่อยู่ข้างๆไม่ได้อยู่ใต้จอเพราะว่าหน้าจอเขาเป็น IPS นะครับตูดนะครับก็มีการเว้าตรงพอร์ต Type C มีการเว้าตรงลำโพงแล้วก็มีการเจาะรูไว้สำหรับแจ็ค 3.5 มิลด้วยสำหรับผมนะเคสแบบนี้คือเคสที่มีคุณภาพคู่มือที่มีมาให้ในกล่องนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับซึ่งน่าจะมีภาษาไทยมาให้ด้วยแล้วก็มีเข็มจิ้มซิมมาให้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าเป็นแบบ Triple Slot หรือเปล่าตัวเครื่องครับ UP นี่ตัวเครื่องสีเราได้มาครับเป็นสี Aurora Green นะครับนี่ลักษณะของตัวกล้องมันจะนูนออกมาค่อนข้างเยอะนะสีจะมีความแบบวิบวับวิบวับนิดนึงอ่ะนี่ขนาดอยู่ในซองยังเห็นเลยฮะอ่ะวางไว้นะครับหัวชาร์จนะครับถ้าเป็นประเทศไทยน่าจะเป็นหัวชาร์จแบบแบนๆนะคิดว่าแล้วก็ตรงนี้ครับมีการสลักคำว่า realme ไว้อยู่นะครับ33 วัตต์ max นะครับไม่ได้เป็น 65 วัตต์นะแล้วก็หัวก็เป็น Type A to Type C นะครับถ้าเป็น AC DC ก็จะตืด ตืดตืด ตืดตืด <laughs> แล้วก็หัวชาร์จนะครับหัวชาร์จก็เป็นหัว Type C น่าเสียดายนะหัวเนี่ยมันเป็นสีขาวนะครับจริงๆแล้วถ้าเป็น realme รุ่นแพงๆเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองถ้าอยากได้ fast charge ที่เร็วกว่านี้ก็ต้องไปเล่นตัวรุ่นพี่เขาอย่าง realme 9 Pro ตัวนั้นจะได้60 วัตต์มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับว่าตัวเครื่องเป็นอย่างไรบ้างนะครับเนี่ยโอ้ยใส่ห่อมาอย่างดีโอ้ สีมันเป็นแบบถ้าเป็นพวกรถอ่ะเขาเรียกว่าเหมือนกับยิง glitter มันจะเป็นเหมือนกับสีของทางช้างเผือกละมั้งหรือว่าหมู่ดาวมันจะเป็นเข้มซ้ายขวาสีอ่อนตรงกลางนะครับผ่ากลางเครื่องขึ้นมาเลยนะสวยมากนะครับเนี่ยดูผ่านกล้องนี้แบบ หรูหราปาร์ตี้กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เวลาเราวางเป็นแนวนอนเนี่ยเขาก็จะสวยๆหน่อยเฟรมเครื่องแข็งแรงแน่นหนานะครับนี่ฝาหลังเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับไม่ใช่กระจกนะ เนี่ยเคาะให้ดูเลยเนี่ยเป็นพลาสติกแต่ว่าแข็งแรงนะครับนี่บิดให้ดูเลยเป็นไงทิ้งรอยนิ้วมือไว้ได้ง่าย <laughs> ก็เป็นว่าใส่เคสเขาแล้วกัน ถ้าเกิดว่าใส่เคสที่มันเป็นสีแบบสีชาแบบนี้ครับ มันจะช่วยขับหรือเปล่า เฮ้ยโอเคอยู่นะ ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้แย่ ก็จะดูแบบว่าดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงอ่ะ ดูเป็นสีอมดำๆหน่อยนะครับ ข้อดีของสีชาแบบนี้ครับ คือเวลาเหลืองอ่ะ มันจะไม่ได้เหลืองน่าเกลียดเหมือนสีขาว นึกออกปะก็จะดูแบบว่าอยู่ได้นานกว่านะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเคสและฟิล์มเขาติดมาให้เลยจากโรงงาน คุณไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้ว หน้าจอเป็นหน้าจอ gen ใหม่นะครับ มีการเจาะรูลงไปนะครับแล้วก็เวลาเราใส่ตัวเคสของเขาเลยเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตดูดีๆนะ ตรงตำแหน่งของเลนส์กล้องเนี่ย มันจะ protect ไว้หมดเลยเห็นไหมมันจะโผล่มาแค่ส่วนที่ต้องใช้งานเท่านั้นนะครับ แล้วก็เวลาเราวางไว้กับพื้นอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวเป็นรอย ถูๆไถๆไปได้เลย ด้านหน้านะครับ มีการดึงตัวเคสเนี่ยออกมา cover ข้างนอกอีกทีนึง เพื่อว่าเวลาเราวางไว้แบบเนี้ยมันจะไม่ทำให้จอมันเป็นรอยเห็นไหมนี่วิศวกรrealmeก็คิดมาแล้ว <laughs> เปล่าแล้วครับ โรงงานเคสทำให้ ผมมาอยากรู้มากเลยว่ามันใส่ได้กี่ซิม ตัวนี้เนี่ยนะครับใส่ได้2ซิมนะครับ เป็นแบบไฮบริดนะ ไม่ได้เป็นแบบ triple slot นะครับ คือคุณจะต้องเลือกว่าคุณจะใส่ซิม 1 ซิม 2 หรือจะใส่ซิม 1 แล้วก็ SD card สามารถอัปเกรด SD card เพิ่มเข้าไปได้อีก ก็เป็นคำตอบที่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะข้องใจอยู่ว่าใส่กี่ซิมได้นะครับ Wi-Fi นะครับรองรับทั้ง Wi-Fi 2.4 GHz แล้วก็ Wi-Fi 5 GHz นะครับแล้วแต่ว่าบ้านคุณมีเน็ตแบบไหนนะ สแกนนิ้วเนี่ยอยู่ทางฝั่งด้านขวามือนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่ถนัดมือซ้าย ดังนั้นบางคนที่ถนัดมือซ้ายอาจจะมีปัญหา หรืออาจจะไม่มีปัญหาก็ได้ แต่ต้องเล่าไว้ก่อน เพราะว่าบางคนซื้อมาแล้วเอ้ยพี่ไม่ถนัดเลยอ่ะอันนี้ก็ว่าไว้เนี่ยคนมือขวาได้เปรียบเนาะทำไมกันวะ <laughs> ออกเวน้อยใจ มอเตอร์สั่นผมว่ามันธรรมดาไปนะ อยากให้มอเตอร์สั่นดีกว่านี้นะครับ ใน rate ราคาประมาณ10,000เนี่ย มอเตอร์สั่นมันต้องแบบต้องหนึบแล้วอ่ะ อันนี้มอเตอร์สั่นมันจะย้วยไปนิดนึง ยินดีต้อนรับสู่ realme UI นี่ wallpaper มีการเปลี่ยนใหม่นะครับอู้จอมันโคตรลื่นเลยอ่ะ ดูดิปุบปับปุบปับมากนะครับ อันดับแรกเปลี่ยน wallpaper ก่อน realme เนี่ยโดนผมด่าเรื่อง wallpaper บ่อยๆนะครับทำไมไม่ set wallpaper สวยๆมากันนะ เฮ้ยแต่ว่ารอบนี้เหมือนมี wallpaper สวยๆมาให้เลือกใช้เยอะนะอ๋อ อันนี้มันเป็นลูกเล่นของพวกไอคอนสีนะครับที่อยู่ใน Android 12 นะ เนี่ยมันเป็นลูกเล่นของพวกแบบ notification หรือว่าตัวไอคอนหรือว่าธีมสีนะครับ refresh rate หน้าจอเนี่ยนะครับสามารถเลือกได้เป็นอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เป็นสูงก็คือ 120 หรือว่าเป็นมาตรฐานก็ได้ ตอนที่เขาเปิดตัวนะ เขาบอกว่าจอตัวนี้ครับสามารถจะปรับตัวเองเนี่ยให้ลดลงมาเหลือ 30 เฟรม per sec ได้ ซึ่งจริงหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ทราบ แต่ว่า 30 เนี่ยคุณจะต้องเลือกเป็นอัตโนมัติเท่านั้นนะครับเห็นไหมดียังไงไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเอาไปใช้งานจริงก่อน แต่ว่าเวลาผมซื้อมือถือที่มันเป็นจอ refresh rate สูงๆมาเนี่ยนะครับ ผมเปิดสูงตลอด เพื่อว่าเวลาใช้งานเนี่ยแบตไหลแบตไม่ไหล เดี๋ยวมาดูกันใน refresh rate นี้ realme UI 3.0 หรอ เนี่ยเป็น realme UI Gen ใหม่เลยนะครับ realme UI 3.0 นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง คุณจะเจอว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Android เวอร์ชัน12 ตัวนี้ได้ Android 12 แล้วนะครับเฮ้ยดีมันจะโชว์ขึ้นมาว่าคุณจะให้ระบุตำแหน่งเนี่ยแบบคร่าวๆหรือแบบเฉพาะเจาะจงบางครั้งเนี่ยเราเป็นห่วงความเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยเราก็มา setting ได้จากตรงนี้ได้อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เขาให้มาก็คือส่วนขยายแรมนะครับแรมที่ติดมาในเครื่องเนี่ยคือ8 กิกจาก 8 ก็จะกลายเป็น 13 กิกแต่นั่นคือในทางทฤษฎีนะครับในทางปฏิบัติมันก็ยังมีแค่ 8 นั่นแหละแต่ว่าใช้งานจริงเนี่ยแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาพูดคุยอีกทีหนึ่งในรีวิวเต็มนะครับตัวนี้รองรับ NFC ด้วยนะเฮ้ย Nearly Share ก็มีนะครับ Realme Share ก็มีโหมดประหยัดพลังงานบันทึกหน้าจอ Hotspot ส่วนบุคคลมีโหมดสปายตาแล้วก็ Dark Mode ผมชอบ Dark Mode ของ Realme นะคือมันเวลามันมืดอะครับมันมืดไปทุกส่วนของตัวเครื่องเลยตัวบันทึกหน้าจอนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาต้องการเอาไปใช้งานเรื่องของการแบบบันทึกหน้าจอ cast เกม stream เกมนู่นนี่นั่นนะครับตัวบันทึกหน้าจอสูงสุดได้แค่ 720p นะครับในปัจจุบันนี้นะ แปลกมากนะครับจริงแล้วควรจะได้ Full HD นะ frame rate ครับได้เป็น 60 เฟรมโอเคไหมอาจจะยังไม่ได้อัปเดตนู่นนี่นั่นกันนะครับความสว่างของหน้าจอก็ตามมาตรฐานของจอ IPS ครับไม่ได้สว่างมากแล้วก็ไม่ได้มืดมากเหมือนกับจอ AMOLED นะครับซึ่ง rate ราคานี้เนี่ยคุณควรจะได้จอที่เป็น AMOLED แล้วจอเนี่ยขนาดมันใหญ่นะถ้าเทียบกับตัวรุ่นพี่เนี่ยขนาดมัน 6.6 นิ้วอ่ะถือว่าใหญ่มากนะครับแล้วแต่ว่าคุณชื่นชอบการใช้งานแบบไหนแต่ว่าผมเนี่ยอยากได้จอ AMOLED แล้ว rate ราคานี้ข้อเสียของจอ IPS คือเวลาใช้งานกลางแดดนะครับมันจะกินแบตมากๆเพราะมันจะต้องเร่งแสงสว่างขึ้นกับตัว bezel จอนะครับมันจะค่อนข้างห่างถ้าเทียบกับ AMOLED เป็นจุดพิจารณานะครับสำหรับจอ IPS ที่มันให้มาส่วน CPU หรืออะไรเงี้ยต้องไปทดสอบเพราะว่าผมไม่เคยเล่นโอเคประมาณนี้นะครับลองดูครับกล้องหน้าน่าจะ16ล้านนะ โอ้โหเสียงชัตเตอร์ระเบิดระเบ้อมาก กล้องแม่งโคตรดีเลยอะซอฟต์แวร์คือแบบ ดูดิสวยปะเนี่ยอันนี้คือยังไม่ได้อัปเดตซอฟต์แวร์นะครับแล้วดูสีสันดูแบบเนี่ยเฮ้ยใช้ได้ว่ะแล้วก็ผมลองเปิดโหมดหน้าชัดหลังเบลอครับการตัดขอบยังไม่ค่อยเนียนนะสำหรับซอฟต์แวร์ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับแต่ว่าความคมชัดนี่คือได้เลยครับสีสัน contrast การเบลอดูดิเฮ้ยโบกง bokeh อะไรเงี้ยใช้ได้เนี่ยถ่ายมาแค่2รูปกึกกึกสวยสำหรับผมนะสวยตามสไตล์ realme เขาอยู่แล้วนะครับลูกเล่นดู <laughs> ลำบากตอนรีวิวอีกแล้วจะรีวิวลูกเล่นอะไรดีมีโหมดกลางคืนมาให้ด้วยกลางคืนถ่ายกล้องหน้าได้ปะเฮ้ยกลางคืนถ่ายกล้องหน้าได้วิดีโอกล้องหน้าครับวิดีโอกล้องหน้าได้สูงสุดแค่ Full HD 30 เฟรมเท่านั้นนะครับเนี่ย 720p เนี่ยได้แค่เนี้ย ซึ่ง ในปี 2022 แล้วนะครับเราควรได้วิดีโอกล้องหน้าที่ดีกว่านี้กันแล้วนะมีวิดีโอแบบ beauty ให้ด้วยนะครับแต่ว่าจะลด quality ลงแล้วก็มีใส่ลูกลงลูกเล่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยปรับ retouch ได้นะครับอยากให้หน้า beauty มากน้อยแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูนิดหน่อยแล้วกันสวัสดีครับนี่คืองานวิดีโอกล้องหน้าของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของ realme นะครับ realme 9 Pro ลำโพงเดี่ยวไหมนี่คืองานวิดีโอกล้องหน้าของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของ realme นะครับ realme 9 Pro Pro ถัดไปไฟเริ่มไม่สมงครับ rate ราคานี้เรายังได้ลำโพงเดี่ยวกันอีกเหรอวะ <laughs> ควรจะเป็นลำโพงคู่ได้แล้ว สิ่งหนึ่งที่มันชัดเจนที่สุดคือความ beauty หน้าแม่งโคตร beauty เลยอันนี้สาวๆน่าจะชอบนะครับส่วนกล้องหลังครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายข้างหลังมาแล้วกันเนาะ โอ้โห โคตรกว้างเลยว่ะมุมมอง ซูม อ่ะโอเคโหเฮ้ยกล้องดีนะเนี่ยแต่ขอกล้องหลักอีกสักอันหนึ่งได้ไหมรู้สึกว่ากล้องหลักมันดีมากเลยอะ นี่ผมยังไม่ได้เปิดโหมด AI ของเขานะเดี๋ยวให้ดูก่อนอันนี้คือเลนส์หลัก64ล้านนะครับเป็นเลนส์64ล้านที่สำหรับผมถือว่าเป็นเลนส์ที่มีคุณภาพนะครับเลนส์64ล้านเนี่ยมันมีตั้งแต่ราคา 5,000 จนถึงราคา 10,000 ไอ้แบบเนี้ยอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 10,000 นะครับใช้ได้รู้ได้ไงว่าใช้ได้นะครับ1ละการเบลมสีไม่เพี้ยน2นะครับพวก flare พวก noise อะไรเงี้ยไม่มีเลยนะครับเนี่ยดูดิรายละเอียดดีมากอะสีสันการไล่เฉดนี่คือแบบโอ้โหดีนะครับอันไหนดีผมบอกดีนะอันไหนแย่บอกแย่นะครับชัดเจนตรงไปตรงมากันนะเลนส์ ultra wide นะครับให้มา8ล้านนะครับ rate ราคานี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้นะครับบางรุ่นดีๆหน่อยก็จะอยู่ที่ประมาณ13ล้าน12ล้านกันตัวนี้อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับความคมชัดอยู่ในระดับกลางๆนะครับอาจจะแบบไม่ได้เทพมากสังเกตดูว่าการไล่เฉดสีของเลนส์หลักกับเลนส์ ultra wide เนี่ยต่างกันเห็นไหมอันนี้คือเลนส์แบบพวกราคาธรรมดาอันนี้คือพวกระดับโปรเห็นไหมความคมชัดการไล่เฉดจะต่างกันแล้วก็ตัวเลนส์64ล้านเนี่ยเราสามารถเอามาใช้ทำเป็นเลนส์ซูมดิจิตอลได้นะครับคุณสังเกตดูว่านี่ผมซูม2เท่านะไกลๆเลยนะชัดอยู่เลยอ่ะโหอันเนี้ยใช้ได้นะครับแล้วก็เอาสีสันของรูปภาพเนี่ยยังดีอยู่นี่ผมไม่ได้เปิดตัว AI เขาด้วยนะเอาแบบถ่ายยิงแป๊ะๆเลยอะเยี่ยมนะครับเลนส์ใช้ได้เลยอีกอันหนึ่งที่ไปลองมาก็คือเลนส์64ล้านเอาไว้เจาะใกล้ๆทำ close up นะครับการทำหน้าชัดหลังเบลอถือว่าดีครับเนี่ย depth of field คือแบบละลายหลังไปแทบหมดอะเนี่ยดูดิเอาไปใช้งานจริงเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเพราะว่าอันนี้คือซอฟต์แวร์ที่เรายังไม่ได้อัปเดตโอเคไหมเปิดเครื่องมาเนี่ยซอฟต์แวร์จากโรงงานเป็นยังไงก็ไม่รู้อะเล่นกันก่อนเลยนะครับวิดีโอกล้องหลังที่ถ่ายได้สูงสุดครับถ่ายได้สูงสุดที่ Full HD 30 เฟรมเท่านั้นคุณฟังไม่ผิดครับไม่สามารถถ่าย 4K ได้นะครับเอ้ยนี่มันปี 2022 แล้วนะถ้าอยากถ่าย 60 frame rate ได้คุณจะต้องถ่ายเป็น 720p ซึ่ง rate ราคานี้นะครับพวกประมาณหลักหมื่นเนี่ยเฮ้ยเขาถ่าย 4K กันได้หมดแล้วนะพี่มาเป็น Full HD 30 ได้ไงเนี่ยอันนี้งงนะครับสิ่งที่เขาทดแทนก็คงจะเป็นตัวฟิลเตอร์ลูกเล่นเขานะครับอย่างเช่นตัวดูดสีนะครับตัวปรับแต่ง mood tone เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันจะมีแบบโทนสีที่มันเปลี่ยนไปทดแทนมาด้วยลูกเล่นแทนเนี่ยตัวดูดสีฟ้าสีเขียวมีการปรับ retouch หรือว่าการทำให้หน้ามันนวลขึ้นเวลาแบบเราไปถ่ายลง TikTok ถ่ายลง IG อะไรเงี้ยครับก็จะเป็นแบบแนวลูกเล่นซะมากกว่านะครับมุมมองก็ปกติครับเนี่ยของวิดีโอนะใช้ซูมได้แล้วก็มีการสั่นที่เป็น EIS มาให้ด้วยนะครับน่าเสียดายเรื่อง Quality นะเฮ้ยมี bokeh แบบ dynamic มาให้ด้วยนะครับมี AI Color Portrait มาให้ด้วยมีการถ่ายด้วยแบบ bokeh flare Portrait มาให้ด้วยไอ้แบบนี้เดี๋ยวพูดไปนึกภาพไม่ออกใช่ไหมครับมันคือ bokeh ที่จะมีในสมาร์ทโฟนราคาประมาณหมื่นกลางๆหมื่นปลายๆตัวนี้หมื่นเดียวได้ bokeh แบบนั้นมาด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูในรีวิวเต็ม <laughs> ทำได้เหมือนกับพวกราคาแพงๆไหมอันนี้ต้องมารอดูอีกทีหนึ่งว่ามันได้อย่างที่เขาโม้มาหรือเปล่านะครับอันเนี้ยเราแกะเครื่องมาเนี่ยนะครับซอฟต์แวร์ที่มันติดมาให้ในเครื่องปกตินะมันจะเป็นพวก beta อยู่นะครับจะต้องอัปเดตก่อนทีหนึ่งมันจะได้เก่งขึ้นแล้วก็อย่างวิดีโอมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับอาจจะปรับได้สูงมากกว่านี้ก็ได้อันนี้ไม่ทราบแต่ว่ามาแกะกล่องให้ได้ดูกันก่อนกับ realme 9 Pro นะครับ Pro ถัดไปเริ่มเมาครับเมาครับเมาครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะใครมีคำถามอะไรนะครับกับ realme 9 Pro ก็สามารถจะคอมเมนต์บอกพวกเราไว้ได้นะครับเดี๋ยวทำให้เจอใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะไปแล้วครับสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปถัดไปครับเจอกับ 9 Pro Plus เฮ้ย